สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเทียนกะทินมชมพูกันค่ะ ขนมเทียนสูตรนี้เป็นสูตรประยุกต์นะคะ เราจะใช้พิมพ์กดในการขึ้นรูปขนมโดยไม่ใช้ใบตองในการห่อ แต่เราจะใช้ใบตองรองเพื่อให้เวลานึ่งมีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบตอง และวันนี้จะทำเป็นแบบทูโทนค่ะ สีขาวทำจากกะทิและสีชมพูจะเป็นกะทินมชมพูค่ะ และสูตรนี้เป็นสูตรที่แป้งเหนียวนุ่มทิ้งไว้ค้างคืนแป้งยังนุ่มไม่แข็งตัวนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นวิธีทำแป้งขนมเทียน ส่วนไส้ขนมจะลงไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนำกะทิจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาลจำนวน สามสิบ กรัม เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันก่อน นำแป้งข้าวเหนียวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และแป้งข้าวเจ้าจำนวน ห้าสิบ กรัม ใส่รวมลงไปในตะแกรงร่อนนะคะ จากนั้นร่อนแป้งผสมรวมกันลงไปในส่วนผสมของของเหลวในชามผสมค่ะ ใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันให้แป้งเข้ากันดีกับกะทิ แป้งจะมีลักษณะเป็นเนื้อทรายแบบนี้ค่ะ จากนั้นเติมกะทิจำนวน สามสิบ มิลลิลิตร ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเติมน้ำมันพืชจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชจะช่วยให้แป้งขนมเนียนนุ่ม และก็ไม่ติดมือเวลานวดค่ะ จากนั้นนวดแป้งให้แป้งเข้ากันดีจนแป้งมีลักษณะเนียนนุ่มและสามารถปั้นได้ ถ้าส่วนผสมของแป้งนิ่มเกินไปให้เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปทีละน้อย หรือถ้าแป้งแข็งเกินไปให้เติมกะทิลงไปทีละน้อยแล้วนวดผสมรวมกัน ให้เข้ากันดีจนแป้งมีลักษณะเนียนนุ่มและปั้นได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจะพักแป้งไว้ก่อน และส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นแป้งกะทินมชมพูค่ะ จากนั้นนำน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละเฮลซ์บลูบอยจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปในแป้งที่แบ่งออกมาครึ่งหนึ่ง จากนั้นนวดผสมรวมกันให้เข้ากันดี ถ้าส่วนผสมของแป้งเหลวเกินไปให้เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปทีละน้อย จากนั้นนวดผสมรวมกันให้แป้งเข้ากันดีและแป้งเนียนนุ่มจนสามารถปั้นได้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งขนมเทียนกะทิและกะทินมชมพู จากนั้นเราพักส่วนผสมของแป้งเพื่อให้แป้งคลายตัวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นนำแป้งทั้งสองส่วนนะคะ มาปั้นเป็นลูกกลมๆลูกละ สิบห้า กรัม วันนี้เราจะทำแป้งขนมเทียนแบบทูโทนนะคะ เราจะนำทั้งสองสีมารวมกัน ก็จะได้แป้งจำนวน สามสิบ กรัมค่ะ ปั้นแป้งขนมทั้งสองสีรวมกันเป็นลูกกลมๆ จากนั้นคลึงเป็นแผ่น และนำไส้ขนมไปห่อได้เลยค่ะ ไส้ขนมที่ทำในวันนี้จะเป็นไส้ถั่วกวนนมชมพู วิธีทำจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อห่อไส้จนมิดแล้วคลึงแป้งและไส้ขนมให้แนบสนิทกันเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรานำแป้งขนมเทียนที่ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปขึ้นรูปขนมเทียน โดยการใช้พิมพ์กดขนาด ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนำขนมมาคลุกด้วยแป้งข้าวเจ้าให้ทั่วก่อนที่จะนำใส่พิมพ์กดเพื่อไม่ให้ติดพิมพ์ค่ะ นำขนมเข้าไปในพิมพ์เบาๆ จากนั้นกดพิมพ์ลงบนใบตอง ซึ่งใบตองจะทำให้ขนมไม่ติดถาดซึ้ง และเมื่อนึ่งขนม ขนมจะมีความหอมอ่อนๆของใบตอง ซึ่งจะทำให้ขนมมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะขึ้นรูปขนมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนขนมหมด ขนมสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะ สามารถทำได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้น ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมาก สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนได้เลยค่ะ หลังจากที่ขึ้นรูปขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนึ่งขนมเราจะฉีดสเปรย์น้ำเปล่าให้ทั่วหน้าขนม เพื่อให้หน้าขนมมีความนิ่มและไม่แห้งค่ะ ในระหว่างนี้เราจะต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราจะนำถาดขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งขนมด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบห้า นาที ปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่ง อีก สิบห้า นาทีมาดูกันค่ะ ครบ สิบห้า นาทีนำขนมออกมาพักให้คลายร้อน จากนั้นไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียนทูโทนกะทินมเย็น แป้งสูตรนี้เป็นสูตรที่เหนียวนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และมีความเข้ากันกับไส้ถั่วกวนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญสูตรนี้ไม่ต้องห่อใบตองให้ยุ่งยาก แต่มีความหอมอ่อนๆของใบตอง ซึ่งหอมอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ